คุณดูธรรมะสวัสดีค่ะทุกคน นี้เราเที่ยวสวนนงนุชพัทยานะคะ นี่คลิปที่เราเที่ยวแล้วเราเอามารวม คลิปเดียวกันนะคะ แต่นี้ไม่ใช่ทั้งหมดของคลิปที่เราเที่ยวนะคะ นะคะนี่คือเดียวนะคะทุกคน เที่ยวกันนะคะ นี่คือที่ที่ถ่าย รูป มาเที่ยวพันเหนื่อยได้ตรงนี้นะคะ เที่ยวแค่คืนเดียวนะคะ เที่ยวไม่หมดค่ะเดินไม่ไหว นี่โซนนี้คือโซนไดโนเสาร์เนาะ นี่อยู่ตรงนี้แล้วถ่ายรูปได้ทั่วสวนเลยนะคะ อันนี้คือคาปาทันนะคะ ปาทันที่เราเข้าไป เราไม่ได้เที่ยวเยอะนะ เที่ยวแค่นี้หน่อย เพราะว่ามันเดินไม่ไหว นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ เดินอยู่อย่างอย่าเดินอยู่บริเวณที่เราทางเข้า แถวนี้ก็กว้างอยู่ นี่นี่มันนั่งอยู่ตรงนี้ นี่นะคะทุกคน ใกล้ใกล้ทางเข้านะคะทุกคนคนเดินเยอะมากตรงนี้ เพราะว่าเข้าไปปุ๊บก็เจอตรงนี้เลยค่ะ ค่ะทุกคน